แบรนด์ไทยนะครับที่ต้องการที่จะให้รับรางวัลครับเป็นของบริษัทบุญรอดบรูเวอรี่นะครับเป็นน้ำดื่มสิงห์คอร์ปอเรชั่นที่อยู่คู่กับคนไทยมานานระยะเวลา ห้าสิบ ปีครับ
แบรนด์ที่ผมอยากให้รางวัลนะครับผมในประเทศไทยนั่นสำหรับผมนะครับก็คือบริษัท เถ้าแก่น้อยนะครับผมเพราะว่าสำหรับผมเนี่ยแบรนด์เถ้าแก่น้อยนะครับผมเป็นแบรนด์อีกแบรนด์หนึ่งที่อยู่คู่กับประเทศไทยมาอย่างยาวนานนะครับผม
ส่วนสำหรับผมนะครับที่อยากให้ได้รางวัลก็คงจะเป็นแบรนด์ตีน้อยครับผมเพราะว่าเวลาหิวนึกอะไรไม่ออกก็คงนึกถึงตีน้อยเป็นอย่างแรกครับผมเป็นชาบูที่อยู่คู่กับคนไทยแล้วก็ราคาประหยัดด้วยครับ
แบรนด์ไทยที่อยากให้ได้รางวัลนะคะ ก็คือแบรนด์ลาการนั่นเองค่ะ แบรนด์เครื่องสำอางที่เจาะกลุ่มคน Gen Z ของเราได้อย่างสุดยอดเลย
ค่ะแบรนด์ไทยที่อยากให้ได้รับรางวัล Thailand Top Vote นะคะ ก็คือ Give Me Museum ค่ะ เพราะว่าของเขาเนี่ยน่ารักทุกชิ้นเลยก็คือใช้เป็นประจำอยู่แล้วก็คือแบบพวกยางมัดผมหรือแผ่นหอมต่างๆ ก็คือแบบน่ารักมาก so cute มาก
สุดยอดแบรนด์สินค้าไทยที่คุณชื่นชอบคือใคร ร่วมเสนอชื่อมาได้ถึงวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนี้นะคะ เอส เอ็ม เอส พิมพ์ F ตามด้วยแบรนด์สินค้าไทยที่คุณชื่นชอบนะคะ และส่งมาที่เบอร์ สี่หกแปดเก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ หรือทางแอปพลิเคชันพร้อมโพสต์ค่ะ